เจ้าแม่เพิ่งมาเข้าฝันหนูเมื่อไม่นานมานี้เองอะค่ะ ท่านบอกว่าท่านติดภารกิจยุ่งมาก แล้วท่านก็อาจจะลงมาบนโลกมนุษย์ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ฮะ ลงมาไม่ได้เหรอ งั้นก็แสดงว่าหนูไม่สามารถติดต่อกับเจ้าแม่ได้แล้วสิ
อะไรนะคะ คุณนายจะให้หนูเข้าทรงเพื่อดูเรื่องคู่ให้คุณชินเหรอคะ
ใช่จ้ะ เพราะว่าชินเนี่ยเขาเป็นคนต้องการแบบนั้นน่ะ อืม
เออ มันจะดีเหรอคะ
เอา ทำไมเองพูดอย่างนั้นล่ะกะละแม ในเมื่อคุณชินกับคุณนายมีความเชื่อและความศรัทธาในตัวเจ้าแม่ แล้วขอร้องมาแบบนั้นน่ะเราจะปฏิเสธได้ยังไง
ใช่แม่ข้าว่านะ ขอโทษครับ คือผมว่านะ คุณกะละแมเนี่ยน่าจัดเข้าส่งสักรอบเพื่อเป็นการตอบแทนคุณคุณนายเขานะ
อ่า
แต่ว่า คือ หนูคงทำให้คุณนายไม่ได้ค่ะ
อ้าว ยังไง
แต่ไม่ใช่เพราะว่าหนูไม่เห็นบุญคุณคุณนายนะคะ คือ
ฮะ
คือ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่เพิ่งมาเข้าฝันหนูเมื่อไม่นานมานี้เองอะค่ะ ท่านบอกว่าท่านติดภารกิจยุ่งมาก แล้วท่านก็อาจจะลงมาบนโลกมนุษย์ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ฮะ ลงมาไม่ได้เหรอ งั้นก็แสดงว่าหนูไม่สามารถติดต่อกับเจ้าแม่ได้แล้วสิ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่จริงหรอกมั้งคือท่านท่านคงจะเข้าฝันเล่นๆนะครับ ไม่ใช่ครับเป็นแบบนั้นจริงอะพวกเราก็เดือดร้อนกันหมดสิ
เออเดือดเดือดร้อนอะไร
อ๋อคือ ผมหมายถึงว่าพวกเราในซอยครับก็คงจะเดือดร้อนกันหมดนะครับคุณนาย
เดือดร้อนก็ต้องทนนะ เพราะเจ้าแม่จะไม่เข้าร่างฉันอีกแล้ว
หืม
เออ หนูต้องขอโทษคุณนายด้วยนะคะ ยังไงคุณนายกับคุณชินลองติดต่อร่างทรงคนอื่นดูนะคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะที่ทำให้ไม่ได้
ไอ้แม่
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 นะ
ขอตัวนะครับ
ไอ้นะไอ้แม่
ไอ้แม่ แม่
เออคือคุณนายครับคือเรื่องทั้งหมดเนี่ย ติ่งขอโทษครับ ไอ้แม่ ไอ้แม่
นะ นางกะละแมไม่ยอมทรงเหรอคะ
ใช่ครับ คุณแม่โทรบอกเมื่อกี้เองว่ากะละแมไม่ยอมส่งให้เหตุผลว่า เจ้าแม่งานยุ่งบนสวรรค์ไม่ว่าง
โอ้ยนางนี่นี่มันร้ายจริงๆเลยมันจะต้องรู้แผนการของเรามันถึงได้ปฏิเสธน่ะ
เห็นไหมล่ะคะ แบบนี้ก็ confirm ได้แล้วนะคะ ว่ามันเป็นร่างทรงกำมะลอค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ พวกมันจะกลัวทำไม และยิ่งทำแบบนี้นะคะ ยิ่งจะทำให้คุณป้าเนี่ย เชื่อมันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ยิ่งรู้แบบนี้ยิ่งห่วงคุณแม่นะครับ เหมือนเตะหมูเข้าปากหมาชัดๆเลยอะ
คิดออกแล้วค่ะ น้าคิดวิธีที่ทำให้มันยอมส่งได้แล้วค่ะ
ทำไงล่ะครับ
ยังไงคะ
อันนี้น้าขอปิดเป็นความลับก่อนนะคะ แต่คนที่จะทำให้งานนี้สำเร็จได้มีคนเดียวค่ะ ลูกมิ้ว
โอ้มาเลยกะไกมาเลยกะไกมาเลยกะไกโอ้มาเลยกะไกมาเลยกะไกมาเลยกะไก โอ้มาเลยกะไกมาเลยกะไกมาเลยกะไก โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มาเลยกะไกมาเลยกะไกมาเลยกะไกโอ้มาเลยกะไกมาเลยกะไกมาเลยกะไก โอ้มาเลยกะไกมาเลยกะไกมาเลยกะไก โอ้